นี่แหละที่สังคมต้องการ
Spend a day
ดีค่ะ วันนี้เราจะไปเก็บเห็ดกันอีกนะคะ วันนี้เราได้อุปกรณ์เสริมมานะคะ หลังจากที่เราได้บูทมา บูทจากนานนมแล้วแหละ จากตั้งแต่นานแล้วแต่ไม่เคยได้ใส่ มาได้ใส่ก็วันนี้แหละ <laughs> นะ กันยุงกันเวลาลุยป่าดีมากนะคะบูทอันนี้นะคะ ดีมาก ตอนนี้เราได้อุปกรณ์ใหม่คือหมวกนะคะ <laughs> หมวกกันยุงค่ะ ซื้อมาให้ลูกปรากฏว่าลูกไม่มาละ ดีแล้วลูกไม่มา เมื่อกี้จริง ๆ จะมาตั้งแต่เช้าแต่ลูกไงเขาตื่นเร็วเราตื่นเร็วเขาก็ตื่นเร็วเหมือนกัน เอ้าวันนี้ก็เลยมาไม่ได้ เพราะเขาจะตามก็เลยไปซื้อหมวกจะซื้อหมวกให้เขานี่แหละ แต่ว่าทีนี้เขาไม่มาเราก็ใช้แทนนะหมวกกันยุงเนี่ย <laughs> หมวกกันยุง protect mosquitoes <laughs> new item today <laughs> ใส่อันนี้ไปก่อน แต่ใส่หมวกนี้แล้ว เวลาเก็บเห็ดแล้วมันจะ <laughs> เวลาถ่ายรูปมันจะไม่ค่อยสวยนะ เออ มันจะหมวกมันปิดหน้าปิดตา แต่มันก็กันยุงอะนะ ไป เดี๋ยวไปลุยป่ากัน วันนี้ลองตัวนี้ อันนี้ของพระราชทานจากคุณปู่นะ ของคุณปู่ใช่ไหมเนี่ย ไม่เคยใช้ตัวนี้ เพราะว่าดีมาก ลองดูสิ เอ๊ะเมื่อเช้าติดฉีดอีกตัวนึงแล้วมั้ง ฉีดหลายตัว โอ้ ตัวนี้สงสัยจะแรง อันนี้8 hour 8 ชั่วโมง From grandpa for him go hunting. ป่า let's go hunting. We go hunting for mushroom. <laughs> โอ้เท่าที่มองด้วยสายตา ยังไม่เห็นเห็ดนะวันนี้ ยังฝนมันยังไม่ตกเลยนะ ตั้งแต่เราบ่นมันก่อนก็ยังไม่ตกนะมันแห้งมากเลย พื้นมันแห้งอะขอฝนสักครั้งหนึ่งนะ จะออกเยอะมากเลยนะเห็ดหน้าทาง โอ้เจอดอกแรกแล้ว ดอกน้อยหนึ่งดอกน้อยหนึ่งใส่หมวกนั้นเรามองไม่เห็นเห็ดนะ ไว้ให้ลูกแล้วกันไม่เป็นไรดอกแรกของวันนี้นะคะ เด็กๆ baby baby ค่ะ baby fresh มากเลยอันนี้ very fresh young and fresh. ไม่มีเห็ดเลย เดี๋ยวต้องรีบไปด้วยนะ มีเวลาแค่ชั่วโมงเดียว เดี๋ยวเขาจะไปดูรถ camper ใหม่ เขาอยากได้คันใหญ่กว่านั้น ที่นอนอันนั้นมันเล็กไง นอนไม่สบายเขาจะไปหาคันใหญ่ ว่าไม่มีไม่มีมาแล้วยุง <laughs> พูดถึงก็มาเลย เออแต่เมื่อกี้ไม่มีแต่ตรงนี้มี เออตรงนี้มีเห็ดมียุง เออ สังเกตว่ามันตรงไหนมีเห็ดมันจะมียุงนะ มันจะแก่แล้วเลยลับตุล่า เก่งงักงักไม่เอาโอนเจอแล้วดอกที่สองแต่เป็นตระกูลรัสซูล่านะคะ Yellow Russula นะคะ มีคนถามว่าทำไม อะไรนะ ประมาณว่าพูดไทยได้ไหมอะไรประมาณเนี้ย คือเราอ่ะช่องเราเนี่ยนะ มีคนอังกฤษ คนต่างชาติ ซึ่งเขาอยู่อังกฤษอ่ะเขาดูช่องเราอยู่แล้ว คนเนี้ยเขาส่งเงิน เขาเคยโอนเงินให้เราในแชทสดอ่ะ ในไลฟ์สดอ่ะ บ่อยมากนะคะ เราก็เลยต้องพูดอังกฤษหน่อยนึงนะ แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งคือต้องการให้เพื่อนๆได้รู้จักชื่อเห็ดนะคะ ชื่อเห็ดแต่ละชนิดนะคะ เพราะว่าเห็ดแต่ละชนิดเนี่ยมีชื่อแตกต่างกันไป แล้วก็เห็ดบางชนิดก็มีพิษและไม่มีพิษ คือเห็ดในตระกูลหนึ่งเนี่ยนะ ในครอบครัวเห็ดเนี่ยนะ เขาจะมีหลายหลายสปาสายพันธุ์มากในตระกูลหนึ่งอะนะ แล้วก็เห็ดแต่ละที่แต่ละประเทศมีชื่อไม่เหมือนกันนะ มีชื่อเรียกต่างกันไปนะ ขนาดคนที่อยู่阿拉斯ก้าชื่อคุณฝนนะ คือเห็ดทางนู้นก็เห็ดเดียวกันเป็นเห็ดชนิดเดียวกัน แต่ชื่อทางนู้นเขาจะอีกอย่างหนึ่งชื่อทางแคนาดาก็จะอีกอย่างหนึ่งนะ เราต้องการให้เพื่อนๆเนี่ยได้รู้จักชื่อเห็ดด้วยนะคะ ชื่อเห็ดนะคะ เพราะว่าแต่ละที่ไม่ชื่อเห็ดจะไม่เหมือนกันนะ แต่ว่าเป็นเห็ดชนิดเดียวกัน อันนี้เป็นเห็ดตระกูลลัสซูล่านะคะลัสซูล่ามีชื่อสายพันธุ์ว่า Brittle Gill Copper Brittle Gill นะคะ Copper Brittle Gill นะคะตระกูลลัสซูล่ากินได้นะคะ ถามจากผู้รู้แล้วนะคะ แล้วก็ศึกษามาแล้วนะคะ ถามผู้เชี่ยวชาญมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็รับประทานเรียบร้อยแล้วนะคะ สวยงามแหว่งไปหน่อยเอาดอกที่3ของวันนี้แห้งแล้งมากเลย เนี่ยขอฝนสักครั้งเดียวแหละ เห็ดจะเยอะนะ เนี่ยวันนี้เห็ดน้อยมาก เราเก็บจนหมดป่า <laughs> แต่ว่ามันป่ามันกว้างนะ เราไปไม่ทั่วนะ ตรงนู้นไม่รู้ยังไม่เคยไปจะไปอีกก็ไม่มีเวลาแล้ว ออกแล้วดีใจมากเลยเจอดอกนี้อ้าวดีใจมาก นี่แหละที่สังคมต้องการโอ้สวยงาม pretty beautiful pretty <laughs> สวยงามมาก อันนี้มันต้นอะไร เห็นพี่เอ็มป้าอิ่มที่อยู่อเมริกาเคยบอกนะจำไม่ได้ว่ามันคืออะไร ดอกไม้อะไรเนี่ย Charcoal burner ค่ะ สวยงามเกือบไม่เห็นนะเนี่ย มันอยู่ใต้ใบไม้ นี่เขาคงจะแก่แต่ใช้ได้นะ ก้านยังแข็งอยู่เลย มันไม่มีเอาไปวันนี้ วันนี้ได้น้อย อันนี้ก็ตระกูลลัสซูล่านะ อันเนี้ยตระกูลลัสซูล่านะ จริง ๆ แล้วฝั่งเนี้ย ฝั่งแคนาดาเขาบอกว่ามันเป็นเห็ดพิษนะคะ มันเป็นเห็ดพิษ ที่เป็นสีแดงเนี่ย มันเป็นเห็ดพิษ แต่ว่าเห็นเขาว่าทางยุโรปกินกันนะ เก็บกินกันนะ แต่ทางแคนาดาบอกเป็นเห็ดพิษนะ เออ แก่มากเลย ถูกโอนไหมเนี่ย โอนโอนโอน ค่ะ เจ้าดอกไม้นี้นะ พอดีไปอ่านมาเขาบอกว่าเจ้าดอกไม้นี่มันกินได้นะ มันคือเชื้อราเห็ดชนิดหนึ่งนะคะ ค่ะเขามีชื่อภาษาอังกฤษเรียกว่า white spindles นะคะ ภาษาไทยก็เรียกว่าแกนหมุนสีขาวนะ มีลักษณะเกือบเป็นสเปกตรัมนะ เป็นสมาชิกของกลุ่มเห็ดที่มักเรียกกันว่าคลับหรือราปะการังนะ เขาบอกว่าสามารถพบได้ในแหล่งที่อยู่อาศัยที่มีอากาศอบอุ่นทั่วซีกโลกเหนือนะ หรืออเมริกาเหนือนั่นเองนะ ไม่แน่ใจว่าแถบยุโรปมีไหมนะคะ แต่แถบอเมริกาแคนาดานี่จะมีนะ ในหนังสือเขาบอกว่ารับประทานได้นะคะ แต่เรายังไม่เคยลองทานดูนะคะ เคยเห็นเมื่อปีก่อนนี่เยอะเลย เดี๋ยวต้องถามผู้รู้ก่อนนะ รอผู้รู้มาตอบให้ฟังก่อนค่ะ ค่ะวันนี้ได้เห็ดน้อยมากเลยนะ ได้ประมาณ 5-6 ดอกเองนะ <laughs> แต่ก็สดอยู่นะ สดแล้วก็เป็นเห็ดอ่อนๆดีนะ ต้องรอให้ฝนตกสักพักหนึ่งถึงจะได้เห็ดอีกนะ คลิปนี้ก็ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ